คุณอังครับ
โกโบริฉันเป็นหญิงไทยนะคุณมาทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
เออคุณคุณอังครับ คุณมีเหตุผลของคุณส่วนผมก็มีหัวใจของผม
อะไรนะ
คุณมีเหตุผลของคุณส่วนผมก็มีหัวใจของผม
ฮะอะไรนะขออีกทีได้ไหม
คุณมีเหตุผลของคุณส่วนผมก็มีหัวใจของผม
อะไรนะขออีกทีได้ไหม
คุณมีเหตุผลของคุณส่วนผมก็มีหัวใจของผม
ขออีกทีได้ไหม
คุณมีเหตุผลของคุณส่วนผมก็มีหัวใจของผม
อะไรนะขออีกที
คุณมีเหตุผลของ
พูดเหี้ยอะไรฟังไม่รู้เรื่อง โกโบริอย่าเพิ่งตายนะ
ผมจะไม่ไหวแล้ว ยังไงผมจะไปรอคุณอยู่ที่ ทางด่วนมอเตอร์เวย์
เขามีแต่ทางช้างเผือก
ไงผมรอก่อน
ถ้าคุณไปถึงทางช้างเผือกแล้ว อย่าลืมส่งจดหมายมาหาฉันด้วยนะ
ครับผมไปก่อนนะ
โกโบริ งานศพของคุณจะให้ฉันจัดสามวันหรือเจ็ดวันดี
สองวันก็พอ
โกโบริ อย่าเพิ่งตายนะ
ผมรักคุณ อ้อ
โกโบริ ฉันก็รักคุณ
ผม รักคุณนะ
โกโบริ
โอ้ยสัตว์เอ้ย กูชา